สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกพี่น้องหน้าช่องและก็สมาชิก เอฟ ซี พี่น้องแฟนคลับในชมรมบ้านเขียวกันด้วยนะเมื่อวานพอดีไม่ค่อยสบายครับ ก็ติดธุระนิดหน่อยก็ถือว่าได้มีโอกาสพักผ่อนเลยไม่ได้มาอัดคลิป ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่รอตามหน้าช่องหรือว่าที่รอสวนด้วยแล้วกันนะอ่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ signature หลักของพวกเราอย่างสกอตแลนด์จบ สองศูนย์ พอดีคำครับยินดีกับพี่น้องในชมรมบ้านเขียวด้วยครับ แต่ที่น่าเสียดายครับคืออิตาลีนำ สี่สอง โดนตีเสมอครับแล้วก็พลิกกลับมาชนะที่ ห้าประตูต่อสี่ ก็หูแหว่งกันไปครับแต่ผลประกอบการของพวกเราก็ยังคงมีกำไรติดไม้ติดมือกันอีกเช่นเคยครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้วันไหนไม่ได้ลงคลิป สามารถเข้ามาเจอกันได้ครับเปิดเข้ามาแล้วดูในโน้ตกลุ่มได้เลยทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปครับส่วนสมาชิกใหม่วันนี้ครับเข้ากลุ่มรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับวันนี้หนึ่งคู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันครับคงจะหนีไม่พ้นโปรแกรมทีมชาติคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนยุโรปอีกเช่นเคยครับวันนี้หนึ่งคู่ที่น่าสนใจมองกันไปที่กลุ่ม F ครับวันนี้ฮังการีเปิดสนามพุตกัสอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทัพฝอยทองโปรตุเกสครับโหทางฝั่งของฮังการีนัดแรกเนี่ยเสมอมาสองประตูต่อสองแล้ววันนั้นครับกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาอย่างโรนัลด์ซันไลหัวหอกอายุ ยี่สิบแปด ปีครับโดนใบแดงด้วยโอ้วันนี้ไม่ได้ลงสนามน่าจะส่งผลกระทบต่อเกมรุกอยู่พอสมควรครับสำหรับสำหรับของฮังการีถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านครับแต่กองหน้าตัวเก่งไม่ได้ลงสนามก็จะปืนฝืดอยู่พอสมควรครับส่วนทั้งฝั่งของทัพฝอยทองโปรตุเกสนัดแรกโชว์ฟอร์มโหดครับกดอาร์เมเนียมาที่ห้าประตูต่อศูนย์วันนี้อาจจะเสียเปรียบเรื่องการเล่นนอกบ้านครับแต่นัดที่แล้วก็เล่นนอกบ้านเหมือนกันวันนี้น่าจะไม่ใช่งานยากสักเท่าไหร่ครับซูเปอร์สตาร์ตัวหลักนำทัพมาโดยคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งอายุ สี่สิบ ปีไปแล้วครับแต่นัดที่แล้วกดไปสองเมล็ดและอีกหนึ่งคนครับลูกกระจอกของเขาอย่างเจ้าเฟลิกนัดที่แล้วก็กดไปสองครับแล้วก็รวมไปถึงเรโดซิลวาลูเบนเนเวสวิตินยาครับบูโน่เฟนนัสเดอะยัวเดอะบนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงครับกำแพงที่เปิดมาวันนี้คือต้องให้โปรตุเกสเนี่ยบังคับชนะสองเมล็ดครับแต่ดูจากฟอร์มนัดที่แล้วแล้วไม่น่าจะใช่งานยากสักเท่าไหร่ครับสำหรับทัพฝอยทองโปรตุเกสวันนี้ถ้าจะมองหาผู้ชนะภายใน เก้าสิบ นาทีครับวันนี้วัดกันไปที่ทีมเยือนอย่างทัพฝอยทองโปรตุเกสได้เลยครับนี่นะครับอย่างใครที่ก่อนที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ ใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวของพวกเราครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในโน้ตกลุ่มครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปหน้าโปรไฟล์ใต้รูปได้เลยนะแอปแดงแอปฟ้าเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ครับผมวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ